วันนี้ผมจะมาสอนวิธีประกอบ PC นะครับ ประกอบไปด้วย 1 PC 2 จอคอม 3 คีย์บอร์ด 4 เมาส์ แล้วก็สายต่อเข้าคอมขอสายต่อเข้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็อันนี้คือสายที่ต่อจอคอมเข้า PC ครับ อันนี้สายที่ต่อเข้า PC เพื่อเอาไฟเข้าเพื่อเปิดเอา
เมื่อก่อนขับรถเกสเนี่ยวันนี้เปลี่ยนปาเจโร่แล้วเอิดขึ้นเยอะเลยอ๋อแต่เยอะ
ไม่เป็นไรไม่ถือสากัน
อะไรนะ รูปที่จะใส่ได้บอกว่ารูปหน้าเว็บเลยที่ท่านมอบนโยบายของโสวันนั้นเลย
บอกว่าเธอจะชอบออนด้าเกียร์หรือไอโฟน
โอ้ยมัว
มีสลิปเข้ามา
วิ่งหนีเลย
อ๋อไปตังแล้วไง หัวไข่ยังคงจะนี่แบบ
เป็นรถเรื่องเล็กเว้ย
ไอ้เหี้ยตาย
ไม่ต้องเก่งอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ดูเก่งกัน
ไอ้ที่
สู้ๆไปจ้ะสู้ๆเด็กฝึกงานเราสู้ตายเว้ยมนุษย์เด็กกันอยู่แล้วมาที่9กับที่7เลยรอที่ใช่ไหม
มันจะมีรูอยู่นะ
นั่นแหละ
อ่ะเสียบปลั๊กนะ
กูว่าต้องเป็นวี
นี่ปลั๊กอ่ะ
โอ้โห สายไฟเทศบาล
ลงไว้ลงล่างเลย อันนี้ลงล่าง
เข้าอยู่นี่ไหม
ครับ แล้วก็โอ้โหข้างล่างที่
ไม่ตัดด้วย อันนี้ก็
แล้วก็เปิดเครื่อง
มึงจะได้ทีวีหรอไหม
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เสร็จแล้ว